สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับพาบ่าวหนูมาเที่ยวสวนอินทผลัม เสียตึงครับนี่ครับเบิ้งหน่วยพี่น้องโอ้ เอ็มอาญาเลย เบิ้งหน่วยบ่เต่าไทยใกล้ๆ ให้บ่าวหนูซิมเบิ้งน่ะ เนี่ยครับ
อืม
เออ
นี่บ่
ครับ ครับสวนน่ะกำลังนิ่งดู เอาเดี๋ยวเอามาเบิ้งต้นนี้ก่อนครับ มาเต่ามาเบิ้ง ไม่ต้นงี้ๆนะ เนี่ยครับพี่น้อง บักยางงามเลยย่อยอาญาเลย เนี่ยครับ โอ้ ไปกอด ไปเดี๋ยวเบิ่งต้นไม้อีก
ไอ้ต้นแดงแดงแดงอันนี้ต้น
เดี๋ยวค่อย นี่เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวกลับมาตัดเอา นี่ครับ มึงมาต่อ
ยี่สิบพูดไปขายสิบ่
ครับพูดเป็นต้นเลยครับเนี่ย
นั่นสินะ
นี่สวนไหนอาจารย์ผมที่ว่าผมเอาไปปลูก บอระบือพี่น้องผมเอาว่าเอาพันธุ์อย่างนี้นะพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ครับ
อุ้ยแดงแดงเลย
เขาเรียกว่า พันธุ์สีแดงพี่น้อง นี่ครับสีแดงโอ้โหยังจังเลยพี่น้อง ชิมอย่างเดียว เฮ้ย มาต่อ ฝาดยังฝาดหน่อยนึงพี่น้อง ได้ป่ะบ้านเนาะ บอกที่บ้านนี่เขากลับบ้านนี่
ผู้ฝาดว่าตัวนี้
คือว่าเขากลับบ้านนี่หวานพอดีตาเรา
ฝาด
เบ้าหลายแล้ว
โอ้ ฝาดแห้ง มันลังจับคออยู่
มาทางพี่มาเต่าพี่มาเบิ่งกัน ครับนี่ต้นงามครับเนี่ย โอ้นั่นก็สีแดงหมด ดูใกล้ๆ
ก็เฮ้ย
เห็นไหมครับ เอาใกล้ๆครับ นี่ครับ
เฮ้ย อืม
เนี่ยมึงว่าบักหดว่าบักหดขาป่ะ
ไม่นี่นะ
พี่น้องเอ้ยตะสะออนครับพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เบิ่งสวนเขาเจ้า
นี่ครับ
อันนี้จนเหี่ยวตัวนี้ เหี่ยวหวานดิ
หวานหวานหวาน
หวานเหี่ยวตัวนี้
ไม่หนีวันนี้
หวานพี่น้อง ดูอยู่
หวานหวานมาเอาเนี่ยบ้านนุมาตัดเอาเนี่ยหวานหวาน
เหี่ยว แซ่บอยู่
อ๋อ
ดูอยู่ไป
ต้นนี้
อันนี้บ่ใช่
เดี๋ยวเอานี่ใกล้ๆนี่หั่นเอาเลย ตัดเอาเลยพี่น้อง
หวานดี
เจ้าของบ่ออกยูทูบครับเนี่ย นั่งอยู่สวนบุญ
นี่หมองมันเขาอะหมองมันเขาวิ่งปลายมัน
ละ
อื้อหือหวาน
หวานดี เนี่ยครับพี่น้อง
ไม่เหี่ยวหรอหวาน
บ้าวหนูมาเจอช่วงมันนั่นที่เราพี่น้อง ไปตับเอง บ้าวจีเหลืองอีกเนาะ ไปครับพี่ เบื้องสวนด้วยล้มตายไปบ้าวต่อ เป็นยา เนี่ยครับสวนครับ มาเข้าไปพี่ นอกตัวนี้ยังมาเฮ้า อันนี้ก็เสียวจังไงเอ้ย
ดกแล้วต้นนึงดกนะ
นี่ครับพี่น้อง มา ครับผมมาผลงาน ไอ้ถึงแล้วอยู่สักไอ้ถึงหน้าละ เอาไปซิมมึงหน่อย ปีนี้เราไม่ได้ฝนมาไหนวะ ฮะ แม่นครับ
เอาแล้ว
วะ
บ่เบิดดอก
มา นี่ครับ โอ้พี่ตุ่มงานไทยเพิ่นเบิ่งอีกบ้าเต๋า ครับ เอา ขอปิดคลิปได้พี่น้องนะพระเบาหนุ่มว่า เที่ยวสวนอินทผลัม เสียตึงคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องสวัสดีครับ